I can still see the light at the
การพิจารณาคดีในชั้นศาลนะครับหรือที่ภาษากฎหมายเรียกว่ากระบวนพิจารณาคดี ข้อสงสัยเกี่ยวกับระยะเวลาข้อสงสัยเกี่ยวขั้นตอนต่างๆ นะครับพี่น้องประชาชนท่านใดที่มีข้อสงสัยเนี่ยก็สอบถามมาที่ทนายคลายทุกข์ได้ นะครับหรือจะสอบถามไปที่ประชาสัมพันธ์ของแต่ละศาลนะครับแต่ละศาลเนี่ยจะมีเจ้าหน้าที่ประชาสัมพันธ์มีนิติกรคอยตอบคำถามท่าน นะครับ ศาลสถิตยุติธรรมหรือศาลยุติธรรมนั้นเป็นศาลที่ให้ความเป็นธรรมและก็โปร่งใสในการพิจารณาคดีเพราะฉะนั้นพี่น้องประชาชนถ้ามีคำถามอะไรเนี่ยถามกับเจ้าหน้าที่ประชาสัมพันธ์โดยตรงได้เลยนะครับ เอาละครับดูนะครับว่าคุณเจี๊ยบจะทำหน้าที่ถามคำถามอะไรแทนคุณชลัม
ค่ะคุณแชล่มฝากมาถามอาจารย์ว่าปกติคดีแพ่งระยะเวลากี่ปีคะของในแต่ละชั้นศาล
ครับคือการดำเนินคดีแพ่งนะครับในแต่ละศาลไม่ว่าจะเป็นศาลจังหวัดศาลแขวงอะไรแล้วแต่เนี่ยระยะเวลาในการดำเนินการพิจารณาคดีเนี่ยนะครับส่วนใหญ่แล้วไม่เกิน1ปี
ค่ะอาจารย์
นะครับเนื่องจากว่ารัฐธรรมนูญและประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งเนี่ยเขาได้มีการกำหนดชัดเจนนะครับว่าการพิจารณาคดีแพ่งนะครับจะต้องพิจารณาคดีแบบต่อเนื่อง รวดเร็วเป็นธรรม
ค่ะ
ต่อเนื่องหมายความว่าไงสมมติวันนี้ขึ้นศาลตั้งแต่ 9 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกา วันรุ่งขึ้นก็สืบพยานต่อสืบติดตอนติดกันติดกันที่เขาเรียกว่าต่อเนื่อง
ค่ะ
สืบทุกวันเลยไม่มีวันหยุด จนกว่าจะสืบพยานเสร็จอย่างนี้เขาเรียกว่า ต่อเนื่องติดต่อกันทุกวัน
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เราไปขึ้นศาลเนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับแล้วก็เจี๊ยบก็คือว่าจะสังเกตนะครับเวลาเราไปศาลจะมีบอร์ดนะฮะบอร์ดติดไว้ข้างผนังเนี่ยเวลาเราไปศาลเนี่ยจะเขียนเลยว่าวันไหนว่างไม่ว่าง นะครับเช่นสมมุติว่าฟ้องวันนี้3เดือนขึ้นศาลนัดพร้อมศาลก็จะบอกเลยครับคุณต้องการเข้าระบบต่อเนื่องจะเข้าวันไหนโจทก์1นัดจำเลย1นัด
ค่ะ
นะครับโดยทั่วไปแล้วนะครับในศาลชั้นต้นนะใช้เวลาไม่เกิน1ปี คราวนี้ต่อมานะครับว่าในศาลอุทธรณ์ศาลฎีกาใช้เวลาประมาณเท่าไหร่ ศาลอุทธรณ์ใช้เวลาไม่น่าจะเกิน2ปี
ค่ะ
ศาลฎีกาก็เหมือนกันไม่น่าจะเกิน 2-3 ปียกเว้นว่าคดีที่มีพยานหลักฐานเยอะมีเอกสารเยอะมีการเบิกความเยอะนะฮะซึ่งดูแล้วเนี่ยเป็นคดีที่มีข้อยุ่งยาก ท่านผู้พิพากษาในศาลสูงนั้นท่านอาจจะต้องใช้เวลามากกว่า2ปี3ปี
ค่ะ
นะครับแต่มีบางคดีนะครับที่ผมทำนะฮะ ยาวที่สุดในประเทศนานที่สุดในประวัติศาสตร์กฎหมายไทยเลยคือผมว่าความมาคดีบริชเชอร์คดีแชร์ลูกโซ่
ค่ะ
ใช้เวลาเนี่ยฮะในศาลชั้นต้นประมาณ15ปี มีพยานเนี่ยครับต้องใช้ในการเบิกความในชั้นศาลประมาณสัก 6,000 ปากเยอะไหม
โหเยอะมากค่ะ
นะฮะประมาณ15 ปี
ค่ะ
บางคดีนะครับ คดีเครื่องราชนะฮะตั้งสมัยก่อนนั้นก็10 กว่าปีเหมือนกันกว่าจะจบนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยมีบางคดีเท่านั้นที่ต้องมีการสืบพยานเยอะๆการสืบพยานเนี่ยนะฮะที่มันจะเสียเวลาเนื่องจากอะไรครับ
ค่ะ
พยานหมายเช่นตำรวจทหารเจ้าหน้าที่ของรัฐเวลามีหมายศาลเรียกมาเป็นพยานถึงเวลาก็อ้างว่าติดราชการนะติดไปนู่นติดไปนี่อะไรต่างๆนี้ก็ไม่สามารถมาได้
ค่ะ
ข้อติดขัดต่างๆนะครับที่พยานมาศาลไม่ได้นี้ก็ทำให้ศาลนั้นไม่สามารถพิจารณาคดีได้ บางคนบอกเอ๊ะทำไมศาลขี้เกียจศาลไม่ได้ขี้เกียจ
ค่ะ
แต่คู่ความไม่พร้อมทนายก็เลื่อนโจทก์ก็เลื่อนอัยการก็เลื่อน พยานก็มาศาลไม่ได้บางคนต้องถึงขนาดออกหมายจับ
ค่ะ
นะก็เลยทำให้ศาลพิจารณาคดีไปไงช้าเร็ว
ช้าช้าค่ะ
ครับคำถามต่อไปนะครับคุณเจี๊ยบมีอะไรจะถามก็เชิญนะฮะ
ค่ะ ไม่มี
นะครับ ครับ มีคำถามที่สองนะฮะคุณเจี๊ยบจะถามคำถามอะไรครับ
ค่ะ คดีที่กำลังอยู่ในชั้นศาลคุณแชล่มเป็นโจทก์ฟ้องเรื่องที่ดินที่
ครับ
มีชื่อผู้เป็นผู้ซื้ออะค่ะ
ครับ
คือเจ๊เล้งเนี่ยซึ่งซื้อตึกแต่จดทางภาวะ
ภาระจำยอมครับ
จำยอม ค่ะ ถามว่าการที่ผู้ซื้อนำภาระจำยอม
ครับ
ยอมไปใช้ประโยชน์สามารถทำได้หรือไม่คะอาจารย์
ครับคือโครงการจัดสรรหรือว่าโครงการตึกแถวอะไรก็แล้วแต่นะครับถ้ามันมีที่ดินอยู่ส่วนหนึ่งเขาเรียกว่าที่ดินส่วนที่เป็นภาระจำยอมก็คือต้องยอมรับกรรมตามกฎหมายเนี่ย คนที่ซื้อไปแล้วเนี่ยนะครับจะไปหาประโยชน์อะไรที่เป็นลักษณะของการเสื่อมสิทธิ์
ค่ะ
ของผู้ที่อยู่อาศัยในบริเวณดังกล่าวไม่ได้
ค่ะ
ดังนั้นนะครับใครก็แล้วแต่นะครับที่ซื้อที่ไปแล้วมันเป็นถนนหนทางทางเข้าทางออกจะเอาทางเข้าทางออกเนี่ยนะครับไปใช้ประโยชน์อย่างอื่นไม่ได้นะครับก็หวังว่าคำแนะนำที่ผมให้ในวันนี้คงจะเป็นประโยชน์ต่อพี่น้องประชาชนบ้างนะครับ